นายจิตรเกษมนิโรธ ธนรัตน์นายกเทศมนตรีนครนครสวรรค์ขับเคลื่อนแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำ รอการระบายเต็มพิกัดลงพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนวัดเขา
คือเมื่อเช้าเนี่ยที่วัดเขาอะน้ำได้เข้ามาทางท่อเนาะแล้วมา ท่วมทางชุมชน เราก็เลย มาทำการบล็อกท่อ ขณะนี้เราก็มาตั้งเครื่อง เพื่อจะ สูบช่วย ถ้ามีฝนตกลงมาเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องยนต์ดีเซลสูบช่วยได้กับเครื่องไฟฟ้าสูบนะฮะในเหนือเพราะว่าเราบล็อกท่ออยู่แล้ว แล้วก็น้ำไม่สามารถออกไปในแม่น้ำได้นะเราต้องสูบน้ำฝนอะไรออก อันนี้ก็เป็นการป้องกันขั้นต้นก่อนนะครับ ส่วนระดับน้ำเนี่ยตอนนี้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เมื่อวานนี้ขึ้นประมาณ 22 เซน แต่ขณะนี้เนี่ย เราคาดการไว้ว่ามันคงขึ้นตลอดนะครับ เพราะว่าตอนนี้พายุเข้าไปทางเหนือไปสองลูกแล้ว อันนี้ก็มีผลกระทบกับเรา เพราะว่าทางเหนือเขื่อนสิริกิติ์กับเขื่อนภูมิพลต้องปล่อยมาเขื่อน ภูมิพลปล่อยวันละ 15 ล้าน ลูกบาศก์ในส่วนนี้แล้วเขื่อนสิริกิติ์ก็ปล่อยประมาณ 30 ล้าน นะตอนนี้ฝนตกภาคกลางเยอะ นะครับ น้ำก็เลยมาอยู่ที่ภาคกลาง เยอะหน่อยนึง